สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้มาใส่เบ็ดครับ
โอ้ใส่รอบรอบบ่นะมันยัง
มากับตาดาว เหยื่อจิ้งหรีดครับ ได้เบ็ดมาประมาณสามสิบสี่สิบหลังนี่แหละ
มันสี่
ตาดาวหยุดงานมื้อนี้ มาใส่เบ็ดครับพี่น้อง เอานี่แหละครับไม้เฮาเป็น น้ำจักมีปลาบ่บุครับนี่
น้ำไม่
เป็นไร่นา เอาลองใส่เบิ่งครับหามีปลา หาหม่องใส่ยากครับบ่ค่อยมีน้ำ
แรงไรเนาะ
เอาครับไปใส่เบิ่ง ครับใส่มาหลายหลังแล้วครับ ตาดาว
รอบเข้านี่
เอาใส่ไปนี่ล่ะครับ บ่ค่อยมีน้ำเห็นบวกนี่ล่ะ เบิ่งว่าสิได้บ่ เบ็ดยังหลายหลังอยู่ครับ มาใส่ข้างแก่งครับ ข้างป่านี่แหละครับ แต่สิมีปลาบ่ ข้างแก่งครับพี่น้อง เดี๋ยวลองเบิ่งครับ ครับ กับบรรยากาศยามมื้อแลง ฝนตกลิ่นๆครับ
หมดยัง
ตาดาว
หมดแล้วบ่
ยังหลายหลังอยู่ ตาดาวเก็บ ผักบุ้ง
เวียดนาม
ผักเกษตรน้ำไปผัด เอาครับเดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งตอนยามครับพี่น้องใส่ให้มันแล้วกันครับ
เป็นหมูหัวพ่อ
สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมายามเบ็ดครับ หลังจากที่วังมื้อแลงนี่ใส่เบ็ดไว้ครับพี่น้อง เหยื่อจิ้งหรีด มากับตาดาวครับ เอาไปเบิ่งกันครับว่าสิหมานบ่ครับ หลังใดถืกเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้องครับเอา แต้มแรกหมานแล้วครับ หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายของไม้นี่ อู้ ไข่เติบอยู่ อ๋อไข่ไข่อยู่ ตัวงามอยู่ อ๋อ
อืมจะปวนเปะลืมกันแล้วนี่
หมานแล้ว <laughs>
โอ้โห
หมานแล้วครับ
ใช่ใส่ใช่หวยเลยเหรอ
เจ้น้ำหอยนั่นละ
อืมป่าไม่ อืม
ตัวพร้อมงามนี่แหละ
อืม
นะครับแต้มแรกแหกมันไป
อืม
โอ้ปลาคอน้อย
พอดีปนเลย
ตัวน้อยอ้วนดีด้วยล่ะ
<laughs>
เอาครับพี่น้องยามต่อครับหมานมาแล้ว สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง กับบรรยากาศฝนตกลิ้นครับ อากาศดีครับมื้อนี้บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมายามเบ็ด หลังจากที่ใส่เบ็ดไว้เหยื่อจิ้งหรีดครับ มากับตาดาว เมื่อคืนก็มายามครับได้ปลาค่อน้อยตัวหนึ่งบ่ค่อยหมาน <laughs> เอามาเบิ่งยามมื้อเช้ากันครับว่าสิหมานบ่ครับตาดาวลงไปยามแล้วครับ เดี๋ยวหลังได้ถือเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับ นี่เบ็ดคันเบ็ดโกงครับพี่น้องหลังนี้ เป็นจั่งซี้อยู่บ่เบ็ดโกงเลย โอ้ยของหญ้าอยู่บ่น้อบัดนี้
อยู่วะ
โอ้ยบ่อยู่แหม
บ่อยู่วะ
บ่โอ้ยบ่อยู่
ตายอหย่างวะ
อีกแล้วครับพี่น้อง
โอ้เอ้ย
โกงอีกแล้วลองดูนี่เป็นสั่น
อืม
เบิ่งเด้อค่อยๆได้หามันอยู่หลังที่สองหลังแรกบ่อยู่
ตาย โอ
อู้
้
ปลาคอใหญ่อ
เว้ยื
ดเป็นโลครับปลาคอใหญ่
ว่าไหนเลยวะ
หลังมาหันกับสีจังสี่ละ
อืม
มันแห่งบ่อยู่
โอ้
ตายปืดเป็นลู
โอ้ย ที่หัวไม่ที่หัว
อืด
เลียดเลย
แม่ง
โอ้เบ็ดหมานดูเอาอยู่ไหม
ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวปาดพี่น้อง
โอ้มันเพิ่งตาย
<laughs> เออเพิ่งตายใหม่ๆอยู่
อืม
บางหันก็จังสี่ละหมูจังสี่ละบ่อยู่
อืม อ้วนรู้มาสันป่าอืม
เอามาแล้วครับพี่น้องตัวเดียวคุ้ม <laughs>
เรื่องนี้ก็
ตัวเดียวคุ้มค่าครับพี่น้องครับพอไง
เบ็ดหมานดูเอาอยู่อยู่
เอา มันมีปลาอยู่ปลาควายใหญ่นี่
อืม
ไปยามต่อครับพี่น้องแต้มที่สองขางแก้งครับพี่น้องได้ปลาคอใหญ่มาตัวหนึ่ง
เอาสุดท้ายก็ดี
หลังสุดท้ายพอดีปลายังนี่เอาปลาคอปลาคอน้อย <laughs> โอ้ยปลาคอกั้งคอน้อยครับเอาครับไปไปสรุปผลงานกันครับ ครับ ผลงานเฮามื้อนี้ปลาค่อใหญ่ ใหญ่เติบอยู่ ได้ตัวเดียวครับ ถือว่าบ่หมาน บ่หมานปานใด
ปล่อยลูกมันตัวนึง
แต่ดาวเก็บใบบักขามสิไปต้ม พอได้ต้มครับพี่น้อง เก็บใบบักขามอ่อนนะครับ ผลงานเฮาเช้านี้ แต่ว่าได้ตัวใหญ่อยู่แปดโลพุ่นละครับตัวนี้ เอาเดี๋ยวเข้าบ้านครับไปเฮ็ดแนวกินครับพี่น้อง ต้มปลาครับ
เออ เก็บตัวพวกนี้ เก็บตัวพวกนี้
ไปครับ เข้าบ้านไปเฮ็ดแนวกิน ต้มปลากินเฮามื้อนี้ ได้หน่อยก็กินตามหน่อยแล้วครับ ใครอยู่ได้ตัวใหญ่อยู่ ครับเนี่ยครับพี่น้องปลาค่อใหญ่ โอ้ตัวบักใหญ่ครับ ตาย แต่ว่าตายสดๆอยู่ครับ สิแกงครับพี่น้อง แต่ดาวสิแกงใส่ใบบักขาม นะครับ คั่วก่อนครับ นี่แหละครับ ฝีมือตาดาวคือเก่าครับ
ต้มปลา ต้มตามมีตามเกิด
ต้มปลาค่อใหญ่ ใส่ใบบักขาม
หอมบอล
ครับบรรยากาศฝนตกลิ่นๆโอ้บรรยากาศดีครับ
เอาเราบ่
<laughs> เอาครับพี่น้อง
อ๋อ
ครับต้มน้ำ
เราเขานะ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
เราเขาแป๊บนึง
ใบมะขามอ่อน น้ำเดือดแล้วก็รอใส่ปลาครับ
ลูกเราเขาพ่อ
น้ำเดือดแล้วครับ เดี๋ยวปลาค่อใหญ่เฮาลงไป โอ้ ตัวเดียว ปิดฝาไว้ครับพี่น้อง เอา โอ้ จะแซ่บครับพี่น้อง
อืม
ชิมเบิ่งดู
เดี๋ยวเสียบไปเด่นข้างวางไหน เจืด เจืดบ่
จืดจักหน่อย
ใช้เกลือ
เกลือนิดเดียวพอ
อืม
แซ่บแล้ว
เอาตักแน่
ที่เด็ดเพิ่นว่า พริกป่นจักหน่อย
เอา เลย
เอาครับ ตักไปอยู่ไปกินนำกันครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยต้มปลาค่อใหญ่ นี่แหละครับไปใส่เบ็ดปลาค่อได้ปลาค่อตัวหนึ่ง ใส่เบ็ดเหยื่อจิ้งหรีดครับ มันมาต้มแซ่บๆใส่ใบมะขามอ่อนครับมาอยู่มากินนำกันครับ
อ่าคนได้
เอาครับ
แซ่บ
เป็นไดตาดาว
แซ่บแซ่บ พี่อยากกระใส่เสียนพ่อมไม่แซ่บ
ต้ม ต้มปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง
อืม อืม
รสชาติ
บ้านๆเลยอ่ะ
อืม ได้ครับ
อืมบ้านๆเลย
มามาครับ มากินข้าวนำกันต้มปลาค่อใหญ่
อืม เอ้า
ใส่ใบบักขามอ่อน
คือเห็นผีคนว่ะใช่ใช่ใช่ผีคนหมดแล้วคือบ่เห็นว่ะ
นี่ครับ แซ่บขนาด มาอยู่มากินนำกันครับ
อืม แซ่บแซ่บแซ่บขนาดปลาว่าสดเลยนี่
ปลาตาย แต่ก็สดอยู่มันตายใหม่ๆอยู่
อืม ขนาดปลาว่าสดกว่าได้นี่
เอา มักคลิปนี้จั่งใดก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวอีสานบ้านเลิงแหน่เด้อครับ
เดี๋ยวเนี่ย มันก็บ่แดงวะ
หาอยู่หากินแนวใดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใดก็ติดตามครับ
มันก็บ่
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานบ้านเลิงขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
อืม อืมคนไงน้องบ่สดเนาะ